วันนี้มาเดินงานฮาลาลแถว โลตัสสุขา3เสน่ห์ฮาลาลนะคะ ไปดูว่าเราจะได้อะไรกินกันบ้าง
ความรู้เก็บความรู้มากมายนะครับ
คนค่อนข้างเยอะนะทุกคน ก็อยากกินแซลมอน
ก็ยินดีนะเพราะว่า
ตอนนี้อยากกินลูกชิ้นเอ็นเนื้อ ไส้กรอกแดงฮอทดอกอะไรเงี้ย ของกินเยอะมาก ต่อไปเป็นร้าน
ขิง อยากกินขิงดอง
อ๋อ คือ จะกินไส้กรอกอีสาน เพราะว่าจะกิน
ไม่ใช่จะกินขิงดอง
ขิงดองเลยสั่งไส้กรอกอีสาน คุณเป็นคนยังไงเคยคะเนี่ย
นี่บางแถมเนื้อมาให้ด้วยครับ
แหนมเนื้อเหรอ
ใช่
โอ้โหสุดยอดจริง กิน
ลาบทอด
ไม่ตอนแรกคืองงว่าเอ้าไม่ได้สั่งแหนมนี่หว่าสั่งแค่ไส้กรอกแต่ว่าบางเขาบอกแถมสุดยอดจริง ต่อไปคืออยากกินแซลมอน แต่ว่าไม่มีเพื่อนกินเพราะบางฝ่ายเขาไม่กินแต่รู้สึกอยากกิน เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ไหม
อันนี้ ซื้อมาแล้ว ทำไงก่อน อุ้ยน้ำตาไหล
จะเล่างี้ทุกคนคือ เหตุการณ์อะ เราอะจะเป็นประจำเดือนก็อารมณ์สวิงต่างๆใช่ไหม แล้วก็อยากกินแซลมอนซึ่งปกติก็คือไม่ค่อยได้กินอยู่แล้วแล้วก็เลยชวนบางฟานว่าบางกินไหมซึ่งบางฟานก็คือเป็นคนไม่กินอยู่แล้วพวกของดองอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราซื้อมาแล้วมากินคนเดียวอะ เรารู้สึกเราไม่สบายใจไง ก็เลยแบบนี่แหละแล้วก็จะเป็นประจำเดือนด้วยต่างๆนานาเหตุการณ์มีแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ก็คือได้มาแล้วจ้ะ <laughs> ของในงานก็คือเยอะมากเลิกซื้อกินไม่ได้โอเคทุกคนประมาณนี้ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ เจอกันใหม่บ๊ายบาย